สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับฝูงสัตว์ของเรานะครับมีตัวอะไรบ้างเนี่ยโอ้นอนดิ้นกันใหญ่เลยครับ โอ้นี่ตัวอะไรครับ โอ้ตัวนี้ช้างทองโอ้ตัวนี้อ้าปากนะอ้าปากเลยนะ นอนดิ้นกันใหญ่นะครับเอามันลุกขึ้นมาเลยครับแน่เอามันนอนนี่ครับนอนดีๆหน่อยเอาเจ้าช้างเอ้ไอ้นี่ไป เอานี่วัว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 อ้าวดูออกหรือเปล่าคือวัวนี่ตัวอะไรครับ แน่นี่คือควายแน่ อ้าวมีช้างอีกตัวนะครับตัวนี้ เอาเอาเอานอนดิ้นครับนอนดิ้นนอนแน่ มีอะไรครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ของเราตัวนี้ โอ้นอนดิ้นกันใหญ่ได้อ้าวยังไงครับมาลับบ้า เอา แน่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 มาลายมาลาย อ่ามาลายนอนดิ้นไหมครับอ้าว มีอะไรอีกครับแมวแมวแมว เอาแมวแมวอะไรตอนนี้เอาแมวแมว เอาแมวแมวแมวเอาแมวแล้วนะแมวนอนบนควายดิครับนี่ เอาเอาเอาตกไปแล้ว เอา เอาหมา Pikachu ก็มาเอานอนกันเลยนอนกันเลยเอาเห่าครับเห่าครับเห่าควายครับเอา เอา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  แหมนี่นะครับหมาม่วงหมาม่วง โอ้โหตัวนี้เห่าแรงมากเห่าแรงมาก เอ้า แหมนี่สิงโต แน่ ออนไลออนตัวนี้ครับ แน่ อ้าวนอนดิ้นไป เอ๊มีหมาอีกครับหมอเอ๊ เอาหมาอีกตัวหนึ่ง เอ๊หมาอีกตัวหนึ่งแน่ ไก่ครับ ไก่ไก่ไก่ นอนเต้นกันไปใหญ่นะครับอ่า เนี่ยมี รถเต่าทองกันนี้ครับเอาวิ่งครับวิ่งโอ้โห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 วิ่งครับวิ่งโอ้ตอนนี้วิ่งดีครับวิ่งในป่าครับวิ่งในป่าวิ่งดีจริงๆเอาเอานอนไปนอนไปเอาเอาไม่ยอมนอนครับตัวนี้ เอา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 แน่ นี่เจ้าลิงครับเจ้าลิงเต้นโชว์ลิงเต้นโชว์ครับอ๋อนิ่ง เอาเอาเอา โอ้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  โอ้โห เต้นมั่วกันหมดนะครับอ่าเต้นโชว์กันตัวหน่อย โอ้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  แน่อ่าแน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย